นี่โทรศัพท์คุณไปไหนทำไมผมโทรไปคุณไม่รับ
ฉันไม่รู้ค่ะ
อย่าคิดมาตกติดกับผมนะผมไม่ชอบ
เฮ้ย มือถือใคร เฮ้ย
เอามือถือมา ฉันบอกให้เอามือถือขึ้นมาไง
ไม่ มือถือเครื่องนี้เป็นของผู้หญิงคนนี้แล้วเขามาขอความช่วยเหลือจากผม คุณทำร้ายเธอใช่ไหม
งั้นเหรองั้นแกก็เรียกรปภมาดิแกกล้าเรียกไหมล่ะถ้าแกไม่กล้าฉันเรียกเองรปภครับรปภครับช่วยด้วยครับรปภรปภช่วยผมด้วยครับช่วยด้วยครับรปภ
มีเรื่องอะไรกันครับ
ผู้ชายคนนี้ครับผมขโมยมือถือผมไปอ่ะ
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ขโมยเลยนะครับ
ผมขอดูมือถือนั่นหน่อยครับ ของคุณจริงด้วย มาขโมยของในที่โจ่งแจ้งแบบนี้เลยเหรอ มานี่เลย
เฮ้ย โอ๊ย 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 ปล่อยผมนะครับ คุณกำลังเข้าใจผิดแล้วอะ
มีอะไรไปพูดกับตำรวจกันแล้วกัน ฮัลโหลครับ สถานีตำรวจใช่ไหมครับ มานี่คิดจะหนีเหรอ
เอาเอานี่ไป
เฮ้ย
โอ๊ยปล่อยฉัน
ไปเลย
โอ๊ย
มานี่
เจ็บ ปล่อยโอ๊ย
เข้าไป
โอ๊ย
ไป
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย คุณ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  คุณเปิดก่อน เปิดก่อนคุณเปิดประตูลงมาก่อน
คุณเนี่ยโว้ย เรื่องของคุณเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณลงมาก่อน
ผมบอกว่าอย่ามายุ่งกับผมใส่หัวไป ผมบอกให้ไปไง
เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณ เฮ้ย คุณตำรวจครับ ช่วยด้วยครับ
เฮ้ย
ไอ้หมอนี่มันขโมยมือถือผมไปครับ
อะไรของมันวะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับคุณตำรวจนี่แหละครับ
คุณครับ ลงมาจากรถด้วยครับ ผมบอกให้ลงจากรถครับ
มันโกหกครับคุณตำรวจผมไม่ได้เอาอะไรของใครไปทั้งนั้นแหละไม่เชื่อคุณตำรวจค้นตัวผมได้เลยครับ
ลองดูในรถสิครับ
เออ เป็นไปได้ไงครับคุณตำรวจผมไม่ได้ไปนะครับมันใส่ร้ายผมอยู่
ผมขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยครับ ไปครับ
เฮ้ยคุณ
คุณ ช่วยด้วยอ่ะฉันกลัวฉันหายใจไม่ออกอ่ะ
คุณใจเย็นๆนะครับกระจกยังเปิดอยู่ยังมีอากาศนะครับคุณค่อยๆหายใจนะครับหายใจ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยนะครับ
ไม่นะฉันกลัว
คุณไม่ต้องกลัวนะครับนี่ผมอยู่นี่กับคุณไงคุณทำใจให้สบายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เอาละครับ คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อบิวค่ะ
ผมชื่อตั้มนะครับ
คุณคุณจะไปไหนอะคุณอย่าทิ้งฉัน คุณ
ผมจะไปหาอะไรมาเปิดกระจกครับ
ไม่เอาอ่ะคุณฉันกลัวคุณอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ
โอเคครับผมจะไม่ทิ้งคุณผมจะอยู่ที่นี่กับคุณครับงั้นลองบัตรนี้ดูครับ
คุณ คุณทำอะไรอ่ะ
จะกดกระจกลงครับ
เดี๋ยวฉันช่วยนะ คุณ มันไม่ขยับเลยอ่ะ
คุณอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับเดี๋ยวผมไปหาตัวช่วยก่อนเชื่อใจผมนะครับผมไม่ทิ้งคุณแน่นอนเดี๋ยวผมมานะครับ
คุณ คุณ
ผมมาแล้วครับ
คุณ คุณกลับมาช่วยฉันจริงๆด้วย
ผมบอกแล้วไงครับว่าผมจะไม่ทิ้งคุณ
ผู้ชายคนนี้พยายามช่วยชีวิตฉัน ทั้งๆที่เราเพิ่งรู้จักกัน คุณ อย่าพยายามเลย มันไม่ได้ผลหรอก
ต้องได้สิ ก่อนฟ้ามืดผมจะช่วยคุณให้ได้ผมสัญญา
คุณ ฉันไม่กล้าอยู่ที่นี่คนเดียวตอนกลางคืนอ่ะ
คุณจะไม่อยู่คนเดียวแน่นอนรอผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา
ตั้ม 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 อย่าไป ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ทิ้งฉันไง ตั้ม
ในรถผมมีไอ้นี่อยู่พอดีเลยเดี๋ยวผมแสดงอะไรให้ดู โอ้ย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  เป็นไงบ้างครับคุณ รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง
สามีของฉัน เขาก็ชอบเล่นตลกแบบนี้ให้ฉันดูค่ะ
แต่การแสดงครั้งนี้ไม่เหมือนที่คุณเคยดูมาแน่นอนเชื่อผมเพราะว่าใครจะมาแสดงตลกกลางลานจอดรถแบบเราสองคนบ้าง
อืม ตักหน่อย
เออผมมีนี่ด้วย ทนะ เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้ทำให้ฉันยิ้มได้ เขาทำให้ฉันหายกลัว แล้วเขาก็ทำให้ฉันเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
เป็นอะไรไปคุณ
ที่คุณทำอ่ะมันไม่มีประโยชน์หรอกยังไงฉันก็ออกไปจากรถนี่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
แต่ในความเฮงซวยเนี่ย มันยังมีเรื่องดีๆอยู่นะครับ คุณนอนพักเอาแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างๆคุณเอง
คุณคุณกลับมาได้ยังไงอะ ตำรวจเขาไม่ว่าแล้วเหรอ
ผมก็บอกกับตำรวจว่าเราเป็นผัวเมียกันเนี่ยกระทบกระทั่งกันนิดนึงมันก็คงเป็นเรื่องปกติแล้วมั้ง ไอ้หน้าจืดนั่นมันเข้าใจผิดไปเองโคตรเสียเวลาเลยผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าเบล
ไม่
เฮ้ยนี่หยุด
โอ๊ย
คุณจะไปไหนอ่ะคิดว่าจะหนีผมรอดเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ย
เลย
หยุดแกทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่แก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกจะบ้าอะไรวะปล่อยนะเว้ย
บิวลงมา
เฮ้ย เบล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิ้มลองรสชาติของการโดนขังดูบ้างแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไง
เฮ้ย นี่ก็เย็นแล้ว แกนอนรอในรถไปเลยแล้วกันเดี๋ยวตอนเช้าก็คงมีคนมาช่วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยนางบ้าปล่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน บิว บิว
ต่อไปนี้ชีวิตของฉัน จะมีผู้ชายคนนี้อยู่เคียงข้าง และฉันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย หยุดเดี๋ยวนี้นะแก
เรียกใคร
ก็เรียกแกนั่นแหละ
เอาคุณพูดจาให้มันดีๆหน่อยผมไม่ทำอะไรให้
หน่อยทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่ชี้แกมาตีก้นฉันทำไม
ตีก้นเหรอผมจะทำแบบนั้นทำไมนี่ผมมีแฟนอยู่แล้วนี่ไงแฟนผม
ฉันไม่เชื่อแถวนี้ไม่มีใครก็มีแต่แกนั่นแหละแกนั่นแหละตีก้นฉัน
ผมไม่ได้ทำไม่เชื่อถามแฟนผมก็ได้ บอกเขาไปสิผมไม่ได้ทำ
เอ่อ คุณคะ แฟนฉันไม่ได้ตีก้นคุณหรอกค่ะ
นั่นไง เห็นไหม ผมไม่เคยทำหรอก ไปกันเถอะ
เฮ้ยอะไรวะ ช่วยด้วย ผู้หญิงคนนั้นขอความช่วยเหลือเหรอ คุณคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ
อะไรอีกอะ
เออฉันอยากขอโทษคุณนะคะที่พูดไม่ดีกับคุณเมื่อกี้
เออช่างมันเถอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คุณลืมขวดน้ำไว้หรือเปล่าคะ ฉันก็เลยเอามาให้คุณนะคะ
ขอบคุณครับ แฟนผมเขาชอบลืมของประจำเลย
อ๋อ เออเดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเอาเก็บในกระเป๋าให้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้
โอ๊ย
เฮ้ย เอ้า กุญแจรถอ่ะ บิว กุญแจรถอ่ะ
ฉันไม่รู้ค่ะ เออสงสัยมันหล่นตอนออกกำลังกายปะคะ
ฮะ นี่ พูดอย่างนี้เยาะเย้ยฉันเหรอหาฉันโง่เหรอ รออยู่นี่เนี่ยไม่ต้องไปไหนด้วยลงไปหากุญแจ เอา
มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ
โอ๊ะ โอ๊ย ทำไมมันรู้สึกเจ็บหัวไหล่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เจ็บเหรอก็คุณต่อยผิดวิธีไงต่อยแบบนี้ก็บาดเจ็บได้ เน่มต้องงี้ ดูผมเลย นี่ ต่อยอย่างนี้
เท่จังเลยค่ะ
แล้วเวลาคุณจะชกมวยต้องใส่นวมทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย
อืมเออ ว่าแต่แฟนคุณไปไหนอะคะ
อ๋อก็เขากลับไปแล้ว
อืมแบบนี้คุณก็ว่างอะสิคะเออ <laughs> ถ้าอย่างนั้นช่วยดูหัวไหล่ให้ฉันหน่อยได้ไหมอะคะมันเจ็บยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ตรงนี้ แบบนี้
ค่ะ เออคุณคะฉันอยากเล่นเครื่องเล่นอันนั้นจังเลยอะค่ะแต่ว่าฉันเล่นไม่เป็นอะคุณช่วยสอนให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ
อันไหน อ๋อได้ครับสบายมาก ไปเลยไหม
เออ ค่ะ เนี่ยค่ะคุณสอนหน่อยได้ไหมคะฉันอยากเล่นอะ
ได้ครับผม เครื่องนี้มันจะเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ผมทำให้ดูนะ
ได้ค่ะ
คุณยืนขึ้นอย่างนี้ แอนอกขึ้น แล้วก็ทำมาข้างหน้านิดหนึ่งแล้วฮึบ เห็นไหม
ว้ายเท่จังเลยอะค่ะคุณ กล้ามเป็นมัดๆเลยอะถ้าอย่างนั้นฉันขอถ่ายรูปคู่กับคุณหน่อยได้ไหมคะจะเอาไปอวดเพื่อนๆนะคะ
ได้ครับงั้นต้องอย่างนี้
ได้เลยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อุ้ยดูสิกล้ามเป็นมัดๆเลยอะ
งั้นเดี๋ยวผมผมทำท่านี้คุณถ่ายไป
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เท่จังเลยอะเออคุณคะ คุณช่วยทำท่านี้นานๆได้ไหมคะ ฉันอยากเห็นกล้ามของคุณนะคะโอ้ยกล้ามคุณเท่มากเลยอะเป็นมัดๆเลยอะค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับถ้างั้นต้องงี้ โอ
ว้าวสุดยอดเลยอะอุ๊ย
้
เฮ้ย เท่มากเลยอะ
คุณจะลองเล่นดูไหม
ได้ค่ะ
โอเค เฮ้ยทำไมมือถืออยู่ตรงนั้นน่ะ
เออคุณคะ เออพอดีว่าฉันปวดท้องอะค่ะ เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ฮะปวดท้องเอาแล้วมือถือผมอ่ะคุณ
ช่วยด้วยค่ะ มีคนอยู่ข้างนอกไหมคะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย
รีบออกมาคุณ อ่ะกุญแจรถคุณอะ
ขอบคุณนะคะ
โอ๊ยไม่ต้องพูดแล้วรีบหนีไปเร็วๆ
ค่ะ
จะไปไหนบิว อะไร นี่จะหนีจากผมไปเหรอนี่คุณอยากโดนดีใช่ไหม ฮะ
คุณจะทำอะไรอะ ปล่อยผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวนี้นะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยนี่มันเรื่องของครอบครัวผมหรือคุณอยากโดนอยู่คนหนึ่งเอาไหม
คุณคะ อย่าทำอะไรเธอเลยนะ ปล่อยเธอไปเถอะ แล้วแล้วฉันจะกลับไปกับคุณอะ เราสองคนเป็นแฟนกันค่ะ ฉันรักคุณนะ
นี่คุณจะมาพูดดีๆกับผมตอนนี้เหรอมันช้าไปแล้วยังไงคุณก็ต้องรับบทเรียน
รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว ฉันเป็นนักมวยของมหาลัยเก่าเว้ย คุณรีบหนีไปเร็ว
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่หนีแล้ว
ทำไมคุณไม่รีบหนี จะรอให้มันฟื้นมาก่อนหรือไง
คุณอะเป็นแรงบันดาลใจของฉันเลยนะ ถึงเวลาละที่ฉันเนี่ยจะต้องสู้ ฉันอะจะโทรเรียกตำรวจมาจับมัน ข้อหาที่มันทำร้ายร่างกายฉัน ถึงเวลาแล้วที่มันจะได้รับการลงโทษสักที
ดีแล้วล่ะค่ะ คุณคิดแบบเนี้ยถูกต้องแล้ว เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยอยู่ช่วยคุณตลอดหรอก คุณต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่ฉันว่าตอนเนี้ยคุณรีบโทรแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า เดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อน แล้วฉันเนี่ยก็จะสอนให้คุณเนี่ยต่อยมวยด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ